สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่เก้านะครับ วันนี้เราก็จะจะยังอยู่ในหัวข้อของตัวหารร่วมที่มากที่สุดหรือหรมนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีสุดท้ายในการหาหรมนะครับ วิธีนี้เราจะเรียกว่าการหาหรมเป็นไงครับ โดยการ หารนั่นเองนะครับ มันจะมีวิธีการและหลักการอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีนี้เราเรียกว่าวิธีการหารนะครับ เราเรียนกันมาแล้วทั้งหมดสองวิธีเนาะ ก็คือวิธีโดยการหาตัวหารร่วม แล้วก็วิธีการใช้ตัวประกอบ แล้วก็มาวิธีสุดท้ายก็คือวิธีโดยการหารนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการหารมีวิธีอย่างไรมาดูกันนะครับ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่า พิจารณาหาหรมของ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง นะครับ เขาให้หา สี่สิบแปด แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ดังนี้ โดยวิธีการหารหาอย่างไรอ่ะมาดูกันนะครับ วิธีทำ ขั้นตอนการหารนะครับ เราใช้วิธีการโดยการหารสั้นนะครับ เราก็เขียนตัวที่เราจะต้องหารเข้าไปก็จะมี สี่สิบแปด แล้วก็ เจ็ดสิบสอง นะครับ หารสั้นก็จะมีวิธีการอย่างนี้ แล้วตัวที่เราจะต้องนำมาหาร สี่สิบแปด แล้วก็ เจ็ดสิบสอง นะครับ ให้ลูกๆนะครับ เลือกมาเลยครับ จำนวนนับอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เอา สี่ เอา หก เอาอะไรก็ได้มาหาร แต่มีข้อแม้ว่า เมื่อนำ จำนวนนับตัวไหนก็ตามมาหารนะครับ ต้องหารลงตัวทั้งสองตัวนะครับ หารลงตัวแค่ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับ ต้องลงตัวทั้งสองตัวนั่นเองนะครับ เอ่อ เนื่องจากข้อนี้นะครับ มาสเตอร์มันจะลงท้ายด้วยเลขอะไรครับ เลขคู่ ดังนั้นมาสเตอร์เอาเลขสองหารก่อน เราก็จะมองออกว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ นำเลขสองหารก่อน เพราะว่าสองไงไปครับ หารจำนวนคู่ทุกจำนวนลงตัวนั่นเอง เขียนเลขสองลงไป สอง เอาไปหารทั้งสองตัวเลยครับ สอง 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 สี่ สอง สี่ แปด ได้ละ ต่อไปก็นำไปหารอะไรครับ เจ็ดสิบสอง สองอะไรใกล้เคียง เจ็ด สอง สาม หก ทดหนึ่งใช่ไหม สองอะไรเอ่ยได้สิบสอง สอง หก สิบสอง เห็นไหม ต่อมานะครับ ลงท้ายด้วยเลขคู่อีกเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกๆจะนำเลขสองมาหารอีกก็ได้เหมือนกัน แต่ในที่นี้มาสเตอร์จะนำเลขอะไรมาหารดี มาสเตอร์ขี้เกียจหารยาวนะครับ มาสเตอร์ขอนำเลขหกมาหารแล้วกัน หกหารยี่สิบสี่ลงตัวไหม ลงตัว หกหารสามสิบหกลงตัวไหม ก็ลงตัวเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมาสเตอร์ก็ขอนำ เลขหก นะครับมาหาร นี่หกอะไรได้ยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ หกอะไรได้สามสิบหกก็คือ หก หก สามสิบหก ลงท้ายด้วยอะไรอีกครับเป็นเลขคู่เหมือนเดิมก็คือมีสี่กับมีหกต่อไปมาสเตอร์นำสองไปหาร สองอะไรเอ่ยได้เป็นไงครับได้สี่ก็คือสอง สอง สี่ สองอะไรเอ่ยได้ หก สอง สาม หกนั่นเองนะครับทีนี้ ลูกๆสังเกตดูเนาะเป็นไงครับ มันลงท้ายด้วยอะไรครับสองกับสามนะทีนี้มีจำนวนไหนอีกบ้างที่หารทั้งสองแล้วก็สามลงตัว บางคนบอกเลขสองค่ะเลขสองครับ ได้ไหมสองหารสองลงตัวแต่สองหารสามลงตัวไหมไม่ลงตัวเอาเลขสามมาก็หารสองไม่ลงตัวเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น จำนวนที่จะต้องหารสองตัวนี้ลงตัวก็คือมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งเท่านั้นนะครับดังนั้นเมื่อไม่มีจำนวนไหนแล้วที่หารสองตัวลงตัวนะครับดังนั้นเราก็จบแค่นี้ได้เลยครับ ดังนั้นเป็นไงครับเราก็หยุดการหารไว้แค่นี้ จบการหารไว้แค่นี้ ดังนั้นเราก็สามารถมาตอบได้เลยนะครับว่าเป็นไงครับ ดังนั้น หรม ของ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง ไงครับ คือ ให้ลูกๆนะครับเป็นไงครับ นำ ตัวที่เรามานำมาหารนะครับ ตัวด้านหน้าที่นำมาหารเนี่ยนำมาคูณกันก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย สองคูณหกคูณสองมีค่าเท่าไหร่เป็น ยี่สิบสี่นั่นเองแสดงว่าข้อนี้ตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะครับก็คือ เอ่อ ยี่สิบสี่นั่นเอง นะครับ ให้ลูกๆนะครับนำนะครับเมื่อเราหารเสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยเมื่อไม่มีจำนวนไหนนับไหนแล้วนะครับที่หารสองและสามลงตัวหรือจำนวนใดก็ตามนอกจากหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับให้ลูกนำด้านหน้า มาคูณกัน แล้วลูกๆก็จะได้คำตอบ เป็น หรมนั่นเอง ตัวนี้ นั่นเองก็จะได้ว่ามีหรมเท่าไหร่นะครับอ่ะ ทีนี้ไปดูแบบฝึกหัดของเรากันเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ยี่สิบสองนะครับ หน้าที่ยี่สิบสอง หาหรมของจำนวนที่กำหนดให้โดยวิธีอะไรครับ โดย การหารเท่านั้น เราก็ไปดูกันว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ มาเหมือนเดิมครับวิธีทำ วิธีทำทำอย่างไรอันดับแรกเราก็นำตัวที่เราจะต้องหารมาเขียนก่อน มี เก้าสิบ กับอะไรครับ แปดสิบเอ็ด เราจะเขียนอะไรก่อนก็ได้นะครับ เป็น แปดสิบเอ็ด ก่อนหรือ เก้าสิบ ก่อนก็ได้ แล้วเป็นไงครับ ใส่สัญลักษณ์การหารลงไป เราสามารถนำอะไรมาหารได้บ้างครับ นำสองมาหารได้ไหม นำสองมาหารได้ไหม สองหารเก้าสิบลงตัว แต่สองหารเป็นไง แปดสิบเอ็ดลงตัวไหม ไม่ลงตัว เพราะว่า แปดสิบเอ็ด เป็นจำนวนเต็มคี่นะครับ ไม่ลงตัว ดังนั้นมาสเตอร์ขี้เกียจหารเยอะ มาสเตอร์ เอาเป็นเลขเก้าเลยแล้วกัน เก้าหารเก้าสิบลงตัวไหม ลงตัว เก้าคูณอะไร เก้าคูณสิบ เก้าคูณอะไรได้ แปดสิบเอ็ด มีไหม ก็มีเหมือนกันนะครับ งั้นมาสเตอร์ขอ เลขเก้าเลยแล้วกัน เก้า สิบเป็นเก้าสิบ เก้า เก้าเป็นเท่าไหร่ครับ แปดสิบเอ็ด นี่ก็ได้ละ มีสิบกับเก้า มีจำนวนนับไหนบ้างที่หารสิบกับเก้าลงตัว แน่นอนมันต้องน้อยกว่าสิบแน่นอนใช่ไหมครับ ดังนั้น สองก็ไม่ลงนะครับ สองหารสิบลงตัวแต่สองหารเก้าไม่ลง สามก็หารเก้าลงตัวแต่หารสิบไม่ลง คิดไปคิดมาแล้วมันไม่มีจำนวนนับไหนที่หารสิบกับเก้าลงตัว มันมีแค่หนึ่งเท่านั้น ถ้ามีแค่หนึ่งปุ๊บ เราหยุดไว้แค่นี้ครับ ไม่ต้องทำต่อ นะครับ หยุดไว้แค่นี้ นั่นคือถือว่าเราหารสิ้นสุดแล้ว ดังนั้นเป็นไงครับ ดังนั้น หรม ของ เก้าสิบ และ แปดสิบเอ็ด ก็คืออะไรครับ ก็คือ เก้า นั่นเอง มันไม่มีตัวคูณแล้ว มันมีแค่เป็นไงครับ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้น มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว ดังนั้นไม่ต้องมีอะไรครับ เราไม่ต้องนำมาคูณอะไร ก็สามารถตอบได้เลยเนาะ ดังนั้นตอบ เป็นไงครับ เราก็เขียนเลขเก้าลงไป นั่นเอง ก็จะเสร็จไปละหนึ่งข้อนะครับ ที่เหลืออีก สองข้อแล้วลูกๆกลับไปทำเอง แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ กรณีที่เป็นสามตัวเราจะหารอย่างไร หลักการเหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวมาสเตอร์ยกตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อนี้ มาสเตอร์ยกตัวอย่างนะครับ มาวิธีทำตัวที่เราจะต้องนำมาหารเป็นไงครับ เขียนเหมือนเดิม มีอะไรบ้างครับ สามสิบ เก้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลูกๆสังเกตดูนะครับ มันลงท้ายด้วยเลขอะไรบ้างครับ ศูนย์กับห้า เมื่อลงท้ายด้วยศูนย์กับห้าเนี่ย จำนวนที่ไปหารศูนย์กับห้าได้ลงตัวก็คือเลขอะไรนั่นเอง ห้า ไปหารนั่นเองนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะห้าอะไรได้สามสิบ ห้า หก สามสิบ ห้าหารเก้าสิบได้เท่าไหร่ ห้า หนึ่ง ห้า เหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษอีก สี่ ห้าอะไรได้สี่สิบ ห้า แปดเป็นสี่สิบ ต่อไปก็นำห้ามาหารอะไรครับหกสิบห้า ห้า สาม สิบห้า ทุกข้างหน้าหนึ่งก็เป็นห้า สามสิบห้า ลูกสังเกตดูนะครับ ลงท้ายด้วยหก สิบแปด แล้วก็สามสิบสาม ฉะนั้นตัวต่อไปมาสเตอร์นำเลข อะไรไปหารดี นำเลขสามไปหารนะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม อะไรได้สิบแปด สาม หก สิบแปด สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม มีสอง หก สิบเอ็ด เป็นไงครับ มีจำนวนนับไหนบ้างที่หารสอง หก สิบเอ็ด ได้ลงตัว มีสองได้ไหม สอง หารสองลงตัว หารหกลงตัว แต่หารสิบเอ็ด เป็นไงครับ ไม่ลงตัวก็ไม่สามารถนำหารได้ ต้องนำมาหารทั้งสามจำนวนลงตัวนะครับ หารแค่สองจำนวนหรือจำนวนใดจำนวนหนึ่งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูแล้วเป็นไงครับ ไม่มีจำนวนนับไหนเลยที่หารสอง หก แล้วก็สิบเอ็ด ได้ลงตัว ดังนั้นเราก็หยุดการหารเพียงแค่นี้ นะครับ ดังนั้น หรม ของอะไรครับ สามสิบ เก้าสิบ และหนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็คืออะไรครับ ก็คือ สาม คูณกับ ห้า ซึ่งมีค่าเท่าไหร่เอ่ย เป็น สิบห้า นั่นเอง ตัวที่เรานำมาหารก็คือตัวไหนครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวที่เรานำมาคูณนะครับ ตัวไหนก็คือตัวหน้าๆเองคือ ตัวที่เป็นไงครับ เรานำมาหารตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ก็จะนำมาคูณกันก็สามคูณห้าได้เป็นสิบห้านั่นเองเนาะ ส่วน ที่เหลือนะครับ ก็ให้ลูกๆกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับ อีกสองข้อก็วันนี้ทำการบ้านแค่สองหน้า มีแค่ทั้งหมดสี่ข้อเองนะครับ ก็ข้อไหนที่ทำไม่ได้อะไรยังไงก็ไลน์มาถามหามาสเตอร์ได้ในกลุ่มเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ